มื้อนี้สิพาแอบมาเบิ่งว่าพ่อใหญ่เฮ็ดอิหยังกินป๊าดผู้ใดนั่งจึ้งพึ่งอยู่พุ่นปะโถพ่อใหญ่มื้อนี้เฮ็ดหยังกินก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ดีแท้
หม่ำเด้ก็เฮ็ดไว้สามมื้อนี่เด้
สามมื้อแล้วติ
เออ
เอาครบสามมื้อแล้วติ
ก็สามมื้อนี้ตัวแม่ใหญ่นี่
โอ้เปิดเปิดเบิ่งมันเป็นจั่งใดสามมื้อสภาพสามมื้อมันเป็นจั่งใดพ่อ
สีมันเห็นบ่สีมันเปลี่ยนบ่
พ่อมึง โอ้สีเปลี่ยน
จาก
นี่คือสีเปลี่ยน
เออเบิ่งได้บ่เนี่ย
เปิดเบิ่งดูพ่อข้างในมันเป็นจั่งใดแหน่เมื่อกี้เห็นแต่สีป๊า
ป๊าดหอมหอม
ดพี่น้อง พี่น้องถือกินบ่ค่ะป๊าดมาหอมแท้
หอมหอม อืม
ป๊าดตลับนี่ก็ได้สีเหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่
สีมันเหลือง เอ้ยกิโลหนึ่งเราเฮ็ดมื้อนี้
สีเหลืองทองเลยกิโลหนึ่งได้สองตลับ มื้อมื้อนั้น จำได้ว่าเราใส่แค่ครึ่งตลับเนาะ
อืมมันมันจะไข่ขึ้น
แสดงว่ามันไข่ขึ้นป๊าดพี่น้องได้หลายหลายเบิ่งดู พุ่นน่ะ
สิหมกตลับนี่อันนี้สิเอาเข้าตู้เย็นไว้ถ้าเฮ็ดในเม้นูอื่นมื้อรุ่น
โอ เอ้ติติป๊าดมื้อนี้พ่อใหญ่ว่าสิหมกพะนะ อ้าวเรามาเบิ่งดูพ่อใหญ่สิพาเราหมก อุปกรณ์หยังมีหยังแหน่ล่ะพ่อเตรียมมีหยังแล้ว
ก่อน ตองตอง ตอง
ใบตอง
ตองเอาข้างเรือนนั่นนั่นปลูกไว้
ใบตองโอ้ใบตองเอาข้างบ้าน
นั่นนี่ต้นมัน ตองกล้วยเรานั่น
นี่ค่ะพี่น้อง ใบตองก็อยู่ข้างรั้วนี่ค่ะเพิ่นปลูกไว้ ใช้ประโยชน์โอ้ยนี่ๆเห็นบ่ค่ะใบตอง มาเบิ่งพ่อใหญ่เรา
มีตองกับ ไม้คัดหมกไม้จิ้มแข้วเราไม้คัดหมก
ไม้คัดหมกใส่ไม้
จิ้มแข้ว
จิ้มแข้ว
อืม ก็แค่นี้แหละ
ต่อไปดิ นี่เท่านี้
กับกรรไกรถ้าตัดเพื่อความสวยงามซื่อๆเอ้าหมก
หั่นไก่ตัดเพื่อความสวยงาม
ว่าสิเฮ็ด ตลับนี่ได้จักหมกก็เอาดอก
ใบตองสีกมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ทำการ
เบิ่งสิสิสิคนให้เบิ่ง อุ้ยแก่นขนาด
ใบตองก็มันก็เป็นสีนั่นพอพอมึง
เอาลนไฟตั่วอุ้ยมันแขนเห็นบ่
โอ้ผลล้นไฟ โอ้ดูล่ะป๊า
มันแขน
ดแขนอันตัน
แขนต้นเออ
อ้าวมาเบิ่งมาเบิ่งแขนอันตันแขนดีดี
บ่ต้องเฮ็ดหมกใหญ่มันสิกินบ่หมด
แสดงว่า อันอยู่ตลาดมันเหลียวแอแหละอยู่มันเป็นอิหยัง
อุ้ยเขาใส่น้ำ
เขาใส่น้ำ
ผู้มักกินดิบก็ ก็เป็นตากินซุมกินดิบกับบักผักใส่กับบักพริกนี่
ป๊าดมึงดู ป๊าดก็บ่พริกหน่อยเนาะ
แต่เบิ่งส้ม
หอมหอมพี่น้องป๊าด
พอดี บ่ต้องเฮ็ดหมกใหญ่เนาะ
ตีดังเลย
ส่ำนี้เนาะ
หอมอยากเอาเขาตุ๋ยจะค่ำเด้เขาตุ๋ยนี่คือจะแซ่บแต่เนาะ
อืม
แต่ก็บ่กล้าตุ๋ยดอกเพราะว่ามันยังดิบอยู่
อืม อืม สิได้จักห้าหมกอยู่ดอก
ลูกชายกินไหมลูกชาย พ่อหมกหม่ำไข่ปลาพะนะ ลูกชายบ่กินพะนะ
อืม
หมกสองโอ้ยมาอยากเอาเขาฮ้อนๆตุ๋ยไปเนาะเบิ่งดูเบิ่งดู
เหนียวเหนียวเหนียว จุ
ป๊าดเบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เอียเพียอยู่
เราเฮ็ดขายมันก็บ่เป็นตากินจั่งซี้เราใส่กระเทียมหลายเนาะอืม
พุ่นน่ะ อืมมันเครื่องเทศมันเยอะมันเลยหอม
อืม
ป๊าดน้ำลายเหี่ยน้ำลายโฮย เนี่ยมาทีเดียว สามหมกแล้ว สามหมกแล้ว
สิบ่ได้หกหมก สี่หมก
สี่หมก
หมกใหญ่หมกใหญ่
โอ้ยมันสะออน สะออนหลาย
หกหมกหกหมก
ฮะ
เอาหกหมก
ใบตองพอบ่ล่ะพ่อ
ฉีกตองมาเท่านี้
สิบ่ได้ไปฉีกใบตองเพิ่มติ
พออยู่ พอละได้หกได้หกหมกพอดีมันใหญ่โพดหกไปฝากเขาเจ้าเอา บ่หมดดอก
เออ
เอาห่อเจ้าบัดนี้
พอแล้ว
อืมอันนี้ก็อีกมันหมกใหญ่หมกใหญ่เอาห่อ
มาบัดนี้ บัดนี้เพิ่นให้ ยายห่อห่อพะนะ
เอาห่อ
เดี๋ยวเด้อกินน้ำหมกก่อนบ่ใส่อีกหนหนึ่งติ
บ่มันพอแล้ว
พอแล้ว
ไปตองมัน
เดี๋ยวใส่แล้วซ้อนเมื่อกี้อยู่ไสเหรอ ซ้อนแตะๆงามๆก่อนบ่เอาบักพริกหน่วยใส่นำติ
บ่เขากินสด
โอ้ยบ่ มันติดซ้อนไหม เอาสิแตะไหม
อืมบ่แตะดอกผมนั่นเข้าไปโลดมันนั่นเองดอก
อืมเพิ่นว่าบ่แตะก็บ่แตะบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจะแต่งทีหลัง
เอ้าตักแล้ว นั่งก่อนปวดเอว เดี๋ยวให้มันบ่งามห่อห่อใหม่โอ้ใบนะ หมกเฮ็ดเตาะๆอยู่ หมกก็ได้
แขนอั้นตันซะนะหมกหม่ำเขาเฮ็ดแม่นหมกหม่ำอ่อนต้อนไปติ
อืม <laughs> หมกหม่ำอ่อนต่อนพะนะ นี่ค่ะ
หมกที่สาม
เฮ็ดอ่อนต่อนอยู่พะนะ โอ้ มื้อนี้ทรงหมกใหญ่
สิเข้าหม้ออบเอาดอกครับมื้อนี้ขี้คร้านดังไฟ หมกไฟ หมกเวฟก็ได้ ประมาณจัก สองเหลืองๆก็ได้การแล้ว
คัน คันไฟเตานี่คือสิหอมเนาะ คันแม่นไฟถ่านหวา ว่าแมง โอ้ โอ้ แมงวันทางพู้นพ่อ แมงวันทางพู้น แมงวัน
มันยังก็ปิดฝาอยู่เนาะ
มันบ่ได้ปิด มันเงอะ
ฝามันสิหมุนไปได้ติ
โอ๊ย หักแล้ว ใบตอง อันนี้ว่าแตกแล้วเมื่อคืน ไม้จิ้มฟันก็ไม้จิ้มฟันบ่คุณภาพปานใด แม่ตองซื่อซื่อก็ หางอวยลายมัน มันถึงมันสิเฮ็ดง่าย อวยลาย
เอาสุดท้าย
หมกสุดท้าย หมก กิโลหนึ่ง
ครับหมกแล้วก็เอาแต่งงามๆนะข้าวหมกมันยัง บ่ติดฝามัน นี่ออก อืม
แขนอันตัน สูงเนาะ ปิดหม้ออบก่อน หกหมกพอดี
เอาไปหมดอ่ะ
ตามพ่อใหญ่ไป พ่อใหญ่สิพาไปหมกแล้วว้าว ขั้นตอนใส่หม้ออบค่ะ
เอาเวียบก็ได้แล้วแต่
อ่าแล้วแต่ถนัดเนาะ แล้วแต่มีเนาะ สุกมันชดอันนั้นบ่พอ
ประมาณ สิบ สักสิบนาที
อีกประมาณสิบนาที
สิบถึงสิบห้า
เดี๋ยวค่อยมา
เบิ่งใบตองมันออก
เอ่อติดตามต่อไป พักไปก่อนสิบนาทีเนาะค่ะ
คือสิได้พอดีแล้วล่ะเบิ่งทรงนะครับเพราะว่าตองเข้ากับ ไปได้การนะครับที่นี่ ไปเดี๋ยวเอาไปเคยสู้กินบัดเนี่ย
ปาด สิบนาทีผ่านไป สุกแล้วบาดนี้
อืมไป
อ้าคือหอมแต่พอขนาดว่าสุกแล้วก็หอม
กินก็
แต่บ้านสุกก็หอม อืมบาดนี้พ่อใหญ่แล้วสิ
ผักกระเทียมอยู่
เคยใส่ถ้วยแล้วบาดนี้เปิดใส่ถ้วยแล้ว เปิดด้วยพ่อใหญ่ พอมึงพอมึงเปิดออก เอาใหม่อันนี้ออกก่อน เอ้ย ใช่ล่ะ
เนี่ย
ปาดลองดู เขียนอันตันเอาเถอะขึ้นเดี๋ยวพอ
หืม หยุดก่อน
หิวเลยติพอพอมึง
หิวแล้ว ทวน
มาแล้วมาแล้วเอ้ยหมกส้มปลาน้อยกับหมกหม่ำ
มกส้มปลาน้อยน้ำอีกเติม ผักกระเจี๊ยบมาสั่งตัวเอ้า
ผักสดสดจากริมรั้วข้างบ้านข้าวเหนียวร้อนร้อน
อื
เดี๋ยวเป็นหยังนี่
ม พริกนู้เก็บสดๆพริกก็ได้
เบิ่งดูค่ะบางทีข้างบ้าน
อ่ะ
หอมหัวแดงใส่ใส่ใส่ อ้าพอใหญ่แล้วแซ่บ
อืม
อืมเบิ่งดู พูดน่ะปาด
เออแซ่บทั้งอย่าง แซ่บดีเลย
เบิ่งดูแซ่บอีหลีบ่
อืมเนาะ
ให้ซิมโอ้เอาพริกหน่อยมานั่นบ่ไหวเด้อบ่เอาบ่เอาบ่เอามันใหญ่โพดบ่พริก
พริกบ่เผ็ด เจอว่ะ
พริกทางบ้านใดบ่เผ็ดวะ
อืมอืม
อ้าว ขึ้นชื่อว่าบักพริกเผ็ดหมด
เนี่ย โอ้ย เหียโผล่อยู่
ใส่ข้าวคำใหญ่โพด ข้าวคำใหญ่น้อยกับใหญ่ๆซั่นตั่วมันค่อยแซ่บ
หางเหลือง หม่ำเทื่อแรกในชีวิต
อืม รสชาติพอดี พอดีเจ้าเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่ซะมาพอดีคักแน่แท้บ่เค็มบ่จางบ่ เว้าง่ายง่ายซะมันพอดีแหมค่ะมันพอดีพอดีพอดีคัก
เอาหน่วยใดบักพริกเอ๋อ
อืม อืม อันนี้ส้มปลาน้อย
ปลาแดกปลาน้อย
ปลาแดกปลาน้อยเบิ่งกันเด้อค่ะนี่บักใส่บักเขือคืนพร้อมอืมคุยบักเขือคืนก่อน
อื้อเฮ็ดแต่โดนแล้ว
อืม นี่ก็แซ่บนี่ก็นัว อืม ข้าวก็ร้อนเลย หอมหัวแดงเด้อพ่อ
อืมเอากินด้วยจ้ะ
พอแล้วพอแล้ว พู้นน่ะ จ้ำเอาดอก บักพริกหน่อยก็บ่กล้ากินปานใดย้านเผ็ดย้านแสบท้องพู้นน่ะ อืม
หอมแดง
อืมไปเล่นดินมาบ่วะ มันคือเหนียวแท้วะ มามามากินนำกันแซ่บคัก
เอาฮ้อน
ข้าวร้อนนี่มันติดมือ
เอาอุ้ยคำนี้ กินคำน้อยคือไรเอา
โอ้ย คันใจใส่บักพริกลองเบิ่งก่อน แต่ว่าบ่เอา
ยังมาเก็บหน่วยอ่อนมาเนาะ
แต่ว่าบ่เอาคำใหญ่ดอกย้านเผ็ดพู้นน่ะเขาติดมือ ปานเด็กน้อยเล่นดินเอาโลด
อุ้ยคำนี้
แหน่เหี่ยอีกแล้วโอ๊ย
บักพริกเขาให้กัดนำก้นกันหยังบ่
แซ่บ อืม ผักหอม อืม อืม อือ อืม กลิ่นหอม สมรสปะ กลิ่นหอม อืม อืม
แซ่บอีหลีป่ะ
โอ้ย มือต่อยน้ำมันมาแล้ว มามากินนำกันค่ะมาอ่ะเอา อ่ะกินพอ
นี่ครับมี ได้บ่ ได้บ่
แซ่บแล้วแซ่บอีกที่แม่นถามดูอันว่าแซ่บบ่นี่
ว่า
โอ้
ไม่ใช่ได้กินเองถามบ่ปาก
ย สิบอกว่า ดับเบิลให้แซ่บ
สมพอดีว่าสามมื้อ หึ
อืม
นี่มันสมบ่ สามมื้อ
พอดี
พอดี ถ้าว่าเราจะเพิ่มเกลือนิดนึง จากซ้อนนิดนึงมันสิออกนัวกว่านี้
พอดีแล้ว
พอดีแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
อย่าไปกินเค็มเป็นโรคเป็นภัย
ครับก็ คลิปนี้ก็สิ กินนี่เพิ่งธรรมดา หม่ำไข่ปลา ครับ ครับพี่ครับอ่ะ เจอแล้วบอกพริกหน่วย
พ่อใหญ่แซ่บหลายอืม
ครับ
แซ่บหลาย
เดี๋ยวเมนูหน้านี่สิเฮ็ดเกี่ยวกับหม่ำไข่ปลาอาจจะตุ๋นใส่ไข่ ครับกินน้ำเบิ่งเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอเวลากินก่อนบัดนี้ คันมักก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะ นะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่ นะครับจะได้เบิ่งคลิปดีๆต่อไปครับผม